ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สีมา เว้าเจ็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ การฉีดยาเองครับพี่น้องครับ การที่คนเลี้ยง ฉีดยาเอง รักษาเบื้องต้นครับพี่น้องครับ ฉีดหม่องใดเหมาะสมที่สุด ในการฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงเนาะครับ อันนี้ผิดถูกประการใดต้องกราบขออภัยกันนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าผมก็ ไปอบรมมา 2-3 ชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องครับก็มาฉีดก็ได้ผลดีอยู่ครับพี่น้องครับ วิธีการฉีด ก็ ส่วนมากนี่ครับผมก็ดีฉีดหมองนี้แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าอย่าให้ฉีดถึงเนื้อเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมองช่วงระหว่าง ขาหน้าสิมาข้อนี่ครับพี่น้องครับมันนี่ดึงหนังเพิ่นออกจักหน่อยครับ เราเสียบจึ๊บเรากดสลิงเลยครับพี่น้องครับ สัดส่วนของการฉีดของยานี่กับมึงตัวงัวเฮานำเด้อครับพี่น้องครับงัวตัวน้อยก็ให้หน่อยงัวตัวใหญ่ก็ให้หลายครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าสิงัวตัวน้อยก็ไปให้หลายบ่ได้เด้ครับพี่น้องครับต้องให้ตามปริมาณ น้ำหนักโตมันครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างเนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ท่านใดที่ซื้องัวนำผมไปนี่ เอาไปเลี้ยงกันจัก4-5 เดือนจังฉีดซ้ำก็ได้เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่างัวทุกตัวที่เอาไปส่งพ่อแม่พี่น้อง FC นี่ ผมฉีดยาตั้งแต่มาลงหน้าคอกนี่เลยครับพี่น้องครับเป็นหยังผมต้องฉีดยาก่อนนี่ครับยานี่ครับผมซื้อมาไว้ประจำคอกเลยครับบำรุงถ่ายพยาธิแก้ท้องร่วง คือว่า บ่ฮู้จักประวัติงัวไหมครับว่าพ่อแม่พี่น้องที่ผมไปซื้อนำผู้เลี้ยงกันเพิ่นฉีดหรือบ่ฉีดคือว่างัวมานี่ปุ๊บนี่ ฉีดต่อทั้งรถเลยครับมันฉีดง่ายฉีดง่ายหม่องใดหม่องมันได้จับผูกไว้ทุกตัวแล้วครับก็ฉีดเราจึงเอามาปล่อยครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องจึงมั่นใจได้ว่าซื้องัวนำคอกของผมนี่ ปลอดโรคหายห่วงแน่นอนครับพี่น้องครับ งัวจอยๆบ่แม่นงัวโรคเด้ครับพี่น้องครับงัวมันขาดหญ้าครับมันพื้นที่แห้งแล้งครับพี่น้องครับพื้นที่แห้งแล้งทั้งลูกกินนมน้ำครับก็ต้องเข้าใจตามนี้ตามกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมั่นใจหายห่วงได้เราก็หันเข้ามาเลี้ยงฉีดยาแล้วครับพี่น้องครับ เราสามารถฉีดได้ทั้งสองข้างครับพี่น้องครับนี่ครับ ฉีด จับตั้งข้อเพิ่นออกมาสิครับเนียนๆแน่จังหน่อยครับนี่ครับ แล้วก็เข็มเสียบปุ๊บเลยครับพี่น้องครับ ถ้ายาถ่ายพยาธิยาบำรุง ยาแก้ไขเจ็บเป็นเอ็นนุ่นเขาส่วนมากแม่นหมอจ้างหมอมาฉีดหมอก็ดีฉีดประมาณช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าท่านดีฉีดวัคซีนลำปีอย่างนี้ มัดสลิงใส่ไม้เลยก็ได้ครับ เป็นสลิงแบบปล่อยปุ๊บ ยิงใส่ขาเลยครับยิงใส่ขาหลังขาหน้าก็ได้ ยิงใส่ใสก็ได้ครับพี่น้องครับไม่ต้องฉีดนี่ก็ได้เพราะว่า ยาลำปีนี่มันต้อง แท่งให้ถึงเนื้อครับพี่น้องครับแท่งให้ถึงเนื้อ ถ้าว่ายาบำรุงยาถ่ายพยาธิยา นี่ก็อย่าจะไปแท่งถึงเนื้อเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับอีกบางที่ เขาฉีดปุ๊บเรา ให้เฮาเนียนเพิ่นนำได้ครับพี่น้องครับเนียนเนียนเนียนเพิ่นนำบ่นั้นมันสิเป็นปุ่มฉีดยาที่ว่ามีถกเถียงกันในโลกออนไลน์ใน Facebook ว่ามันเป็นลำปีบ่ตุ่มฉีดบ่แม่นครับตุ่มฉีดยาคือว่าฉีดแล้วแล้วเลยบ่เนียนลงจังซี่ครับต้องเนียน คือยังหมอฉีดยาคนนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าฉีดแล้วต้องมีน้ำยาเสร็จน้ำจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านอยากฉีดเองเนาะ ท่านที่ห่างไกล จากหมอ บ่แม่นว่าหมอบ่ดีบ่แม่นว่าหมอแพงนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็เอาในราคาที่เพิ่นอยู่ได้แหละครับพี่น้องครับเพิ่นเดินทางมาพร้อมแต่ว่า หาลังเทียเพิ่นเดินทางมาช้าครับพี่น้องครับอันนี้เฮาก็รักษาเบื้องต้นถาหมอเนาะครับพี่น้องครับยาถ่ายพยาธิยาบำรุง เพราะว่า บางที่เฮาเลี้ยงไปมันคือ จอยแท้กินยาก็ดีคือบ่อ้วนเนี่ย นั่นแหละครับฉีดเลยฉีดยาถ่ายพยาธิเลยครับถ้าหมูจอยๆกินยาเท่าใดก็บ่อ้วนนี่ครับเพิ่งระลึกไว้ว่าเป็นพยาธิใบไม้ในตับแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสังเกตได้ง่ายๆครับพี่น้องครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนำไปใส่ได้ครับพี่น้องครับใส่ได้ผลดีครับพี่น้องครับใส่ได้ผลดีเพราะว่าอยู่ในคอกผมนี่ มีทั้งยาถ่ายพยาธิบำรุงน้ำนม ยาแก้ท้องร่วง มีอยู่3ตัวยาครับพี่น้องครับที่ว่า ฉีดให้พ่อแม่พี่น้องก่อนเอางัวไปส่งอะครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องจึงมั่นใจได้เด้อครับพี่น้องครับซื้องัวนำผมครับ อยากฉีดเองนี่บ่ยากครับ ตามที่ผมนำเรียนไปแล้วครับพี่น้องครับ ให้ เฮาดึงหม่องนี้แหละครับย้อนมาอีกทีนึงครับดึงมาปึ๊บเราก็ฉีดครับพี่น้องครับ ซื้อยากับบ่แพงหรอกครับพี่น้องครับ ยาชุดหนึ่งก็ดีบ่เกิน500หรอกครับถ่ายพยาธิบำรุงเอาลงทุน1,000ไปครับพี่น้องครับ แต่ว่าฉีดนี่ก็มันก็บ่ได้หลายตัวหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่ายามันขวดน้อยครับพี่น้องครับต้องซื้อมาไว้ทีละ 2-3 ชุด เพราะว่าง่วงมาลงกับฉีดง่วงมาลงกับฉีดได้ครับพี่น้องครับอันนี้ ของข้อของผมครับ ฉีดให้ FC ทุกท่านครับพี่น้องครับมั่นใจได้ ซื้อง่วงนำผมไปเลี้ยงนี่ ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงให้แล้วครับเอาไปเลี้ยงด้วยความสบายใจได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับพี่น้องครับ ถ้าแม่น งัวเฮา จอย สี่โค้งเรียกว่าสี่โค้งเนาะครับพี่น้องครับจอย เฮ็ดจังได อยากให้มันอ้วนไว้เนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ ตามที่ผมเลี้ยงเด้ครับตั้งแต่กี้แม่นี่มาก็มีแตะโค้งครับพี่น้องครับอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้เลี้ยงจริงมามีแตะโค้ง จูงกายบ้านเจนว่าอีพอหัวรอล่ะมึงซื้องัวป่วยมาบ่วะ แต่ว่า ผมเอามาเลี้ยงอยู่ ช่วงมาอยู่นำผม 2-3 เดือนเนาะครับพี่น้องครับวิธีการของผมนี่ครับพี่น้องครับ ผมนี่ กินหญ้าบ่หลายดอกแต่ว่าผมก็มี อาหารเสริมแหละครับพี่น้องครับอันนี้บ่ ได้หรูหราหยังดอกอาหารเสริมกะ ห้ำ เฮานี่แหละครับ ยามมื้อแลงเนาะครับผมสิเอาให้ ถ้วยหนึงถ้วยใหญ่เติบละ ผสมน้ำ คู่น้อยหนึงครับแล้วก็ใส่เกลือ2ช้อนครับพี่น้องครับให้กินทุกแลงทุกแลงเลยครับพี่น้องครับ บ่พอเดียนเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นครับพี่น้องครับอันนี้สูตรของผมเนี่ยครับพี่น้องครับ ใส่เกลือพร้อม ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเฮาไปซื้อหัวอาหารสอบละ400-500มันก็ บ่มีทุนครับพี่น้องครับถ้าซื้อห้ำสอบละ100กว่าบาทน้ำลงสีบ้านเฮาก็ยังไข่แน่ได้กินหลายมื้อครับพี่น้องครับอันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับคนทุนหน่อยอยากให้มันอ้วนไว้อยากให้มันเหลี่ยมไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับลองไปปฏิบัติตามผมมึงอย่าเพิ่งเสียครับพี่น้องครับจริงเท็จประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยก่อนอันนี้ที่เว้าไปนี่จากการทดลองจริงแล้วก็ได้ผลครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ